มา ย่านราตรีเวียงจันทน์นะครับสีหอมอีกแล้วนะครับ มาคราวนี้ก็ เขาก็จัดระเบียบใหม่นะครับโอ้แต่ของนี่เต็มเลยเด้อ อ๋อ ดูนะครับเนี่ย คนแน่นเลยนะฮะ <coughs> ท่องเที่ยวเยอะเลยนะครับเนี่ยร้านอาหารก็คนเยอะนะครับร้านค้า ไก่ดอง นู่นนี่ตีนไก่ดองแซ่บ นี่นะฮะโอ้ขายดีนะจะขายดีแล้วนะ ดูเราเห็นนักท่องเที่ยวนะครับ ทางฝั่งนี้ก่อนเอาทางถนนนี้ก่อนนะครับ อันนี้พิซซ่าเวียดนามเจ้าดัง เดี๋ยว ไอ้อ้วนไปไหนแล้วก็ลุงชาเนี่ย โอ้ เจอคนสวยต้องง่วงตลอดเลย ก็คุยอะไรกันเนี่ย <laughs> ก็ถ่ายให้ดูบรรยากาศนะครับ มาอีกครั้งหนึ่งคราวนี้คนเยอะกว่าเดิมอีกนะครับโอ้ร้านมันเยอะนะ นี่ ร้านนี้มีหอยโอ้ยหอยใหญ่จริงๆเลยนะครับดูป้าโถ นี่ร้านนี้มีหอย นี่หอยนะครับนี่ คนแน่นเลยนะฮะ ร้านสองแม่ลูก สองแม่ลูก ไส้กรอกส้มบ่าวแจ้งนะครับ คนเต็มเลยนะครับโอ้โห สตรีทฟู้ดของจริงนะ ใครมานครหลวงเวียงจันทน์แนะนำนะครับตลาดสีหอมนะครับ อาหารการกินเยอะครับ อันนี้อเล็กตำ มาคราวแล้วมาแซวเด็กที่ร้านนี้นะอเล็กนี่คนเยอะจริงๆเลยนะครับ ใครชอบกินตำก็มานี่ เพียบเลยนะครับนี่ ดูนะครับ อุ้ยนี่อาหมวย อาหมวยอร่อยไหมคะ
ค่ะยังไม่ได้
โอ้โหชุดชุดลายเสือเลยเนี่ย ยังไม่ได้กินเนาะตอบเหมือนกับคราวที่แล้วเลยบอกยังไม่ได้กินเหมือนกันคราวแล้วบอกว่าอร่อยไหมเขาบอกว่ายังไม่ได้กินนะครับ นี่ไง คนแน่นเลยนะครับเนี่ย ร้านอาหารหลวงพระบาง ร้านก๊อฟ นะบรรยากาศนะครับ คนเยอะจริงๆเลยนะฮะเนี่ย บุฟเฟ่ ซีฟู้ดก็ แอบดูผู้สาวนะครับ ถ้าใครอยากดูผู้สาวงามๆก็มาตลาดสีหอม
บ่มีสาวใครบ่มีอะไร
เฮ้
สาวใครบ่มีละ
บ่มีนะ
สั่งท่านน่ะ
โอ้ยอย่าที่มาเข้ากล้องเลยนะบักนี่นะ ว่าจะเข้ากับกลุ่มเข้านี่ นี่ไงน้ำปั่นวิมีแต่คนสวยๆสวัสดีครับ <laughs> พลลาอะไรวะ เด็กน้อยสวยๆ เดี๋ยวเดินล่อหน่อยนะครับ ไหนๆก็มาแล้วก็เอาคลิปหน่อยถ่ายให้ดูนะครับถ่ายแบบคร่าวๆเนาะไม่ได้เจาะจงเหมือนคราวแล้วคราวแล้วนี่เจาะจง คราวนี้ก็จะถ่ายแบบคร่าวๆนะครับเพื่อให้ดูว่า ตลาดสีหอมนะครับมีนักท่องเที่ยวเยอะนะครับ เราจะเห็นว่าต่างชาติเยอะนะครับ ตอนนี้สองทุ่มกว่าๆนะ อาหารการกินเยอะนะครับ อะไรเนี่ย ดูนะครับนี่พวกปิ้งนะครับ อันนี้ปิ้งจีนยำจีน นะโอ้อันนี้ทอด แล้วเราเดินหน่อยนะครับ พาเดินนะครับ โอ้ของกินเยอะมากเลยนะครับถ้าใครมาตลาดสีหอมนี่บอกเลยนะครับ สรุปไม่รู้จะกินอะไรนะมันเยอะจริงๆเลยประมาณอย่างนั้นนะ อันนี้ก็เป็น ไฮไลท์ของตลาดสีหอมนะครับ ไฟลุก ไฟลุกนะครับแล้วเขาก็จะมีแบบ เขาก็จะมีคนมา <laughs> สวยๆนะครับคนมาซื้อ สวยนะ <laughs> แต่คนขายก็หล่อนะ เออ เฮ้ย ชมไม่ได้เลยเนาะ เห็นนะครับ ดูนะครับคนมาซื้อนี่ก็สวยๆนะครับ อุ้ย sorry แต่ร้านนี้เขาเขา เขาจะเป็นแบบไฟลุกต้องรอตอนที่เขาไฟลุกนะครับ อันนี้พวกยำนะครับ ยำ ยำ นี่พวกนี่ก็พวกยำเหมือนกันนะเนี่ย อุ้ย พวกยำอะไรไม่รู้ นี่มันสีอะไรเนี่ย ผลไม้อ๋อ อันนี้ไส้กรอกอีสานนะครับโอ้ของกินเยอะแยะไปหมดเลยนะ เต็มไปหมดเลยนะครับ แต่รู้สึกว่าร้านนี้จะเป็นอ๋อไดฟูกุ พวกสาวๆเขาจะนิยมเลยเออไดฟูกุ อร่อยไหมลูกร้านนี้ อร่อยไหมคะ อืมน่าจะอร่อยเนาะ แม่ค้าก็ อมยิ้มนิดนึงเออ เด็กๆเขาจะชอบกินนะดูแล้วนะครับ อันนี้ ส่วนนี้จะเป็นพวก ปลาหมึกนะ ปลาหมึกนะครับ อืมปลาหมึกนะครับโอ้อันนี้น่าจะขายดีแล้วเนี่ย อ๋ออันนี้อะไรปิ้งจีนหมาล่า นี่นะครับ โอ้ฮอนขนาดเลย ขายดีบ่ไหมคะเอ้ย
โดยพอได้ขายเย็นได้ไอ้อยู่นี่น้ำน้องนะเย็นได้
เนี่ยเพิ่น โอ้เย็นคักเนาะ
เย็นเลย
<laughs> เย็นจนเหงื่อไหลเออพัดลมเป่ามาหาค่อยนี่แหละ
แม่
แต่เราดูท่าเพิ่นจะขายดีนะครับ คนเยอะนะครับคนถือว่าถือว่าคนเยอะนะครับมา ที่นี่ อันนี้จะเป็นร้านขายวุ้นนะพวกวุ้นนะครับ วุ้นแล้วก็มะพร้าว น่าจะวุ้นมะพร้าวเนาะเนี่ยแล้วก็จะมีวุ้นแบบเป็นอันนี้ด้วยนะ เป็นลูกเป็นลูกเลยมะพร้าวเป็นลูกเลยนะครับ วุ้น นะ ส่วนนี้เป็นอะไรเนี่ยสปาเกตตี้ สปาเกตตี้นะครับ โซนนี้เป็นพวกยำโอ้ยำมะม่วงเด้อ ยำมะม่วงยำหมากกระทัน โอ้ดูได้เนี่ยดูน่ากินมากเลยเด้อ โอ้ โอ้ผมก็น้ำลายไหลไปด้วยเลย <laughs> ถ่ายไปด้วยน้ำลายไหลไปด้วยนะ ร้านนี้น่าจะเป็นพวก สำหรับคนที่จะชอบยำนะ เปรี้ยวๆนะครับมี มะปรางเปรี้ยวด้วยนะครับ มี มะกะทัน มีมะม่วง โอ้น้ำลายไหลเลยนะ มีสตรอเบอรี่นะครับโอ้น้ำลายไหลเลยครับดู เอาไว้สำหรับคนชอบยำก็จะไปยำ โอ้นี่นะ คักเลยนะครับเนี่ย ส่วนนี้อะไรเนี่ย ดูนะครับ อันนี้กุ้ง
ผิดไปยังดิไปไปเลย
กุ้งแล้วก็ กุ้งแช่น้ำปลา
เฮ้ยบ่นี่มันใส่น้อยนี่เจ้า
บรรยากาศนะครับ ตลาดสีหอม
อ๋อรุ่นนี้กล้องงามเนาะรุ่นนี้
อ๋อสุดยอดอยู่แล้ว
อยู่ได้
บริษัทนั้นบริษัทนั้น
เออผู้สั้นแหละ
iPhone iPhone สิบเจ็ด Pro Max อาย ตากแดดอยู่น้ำกันปรากฏว่ามันดับก่อนของบักเต้
ดับก่อน
แม่แม่เป็นไทย
โมโมหน่อยนะครับแบบว่า iPhone สิบเจ็ด Pro Max ของน้องน้องชายนะมันถ่ายด้วยกันมันดับก่อนเลย เจอ Xiaomi
น้ำปั่นนะเอาน้ำปั่น
เอาไปปะ
เออเดี๋ยวยืนเกี่ยวให้ลูกค้าบนตู้น้ำซื้อให้
เดี๋ยวกินน้ำปั่นฟรีก่อนครับ น้ำปั่นทุเรียน นี่ล่ะ นี่แหละน้ำปั่นทุเรียนนี่ล่ะ
ปั่นทุเรียนเด้อเจ้าสั่งเลย
โอ้แม่ค้าคืองามแต่ว่า น้ำปั่นทุเรียนนะครับ
จนให้ประตูให้เด้อ
เจ้า แม่ค้าซื้ออย่างเจ้า เออแม่ค้างามเนาะ
ปั้นแรกๆเด้อ ปั้นแรกๆให้ผู้เฒ่าเด้อ
อย่าลืมใส่ใจน้ำเด้อปั่นนะ
โอ
เอาหัว้ใจปั่นไปน้ำ
ยนี่เบาคำเด้อเจ้าเด้อ
ปั้นแรกๆเลยบ่มี
<laughs> ปั่นบักนี่เนี่ยเอาไปเอาปั่นปั่นแรกๆรถ
สปอนเซอร์ไงสปอนเซอร์
เออลุงซาเด้อขอบใจลุงซาจากออสเตรเลีย
เซอร์ตู้นำมาตู้ปิ้งเป็นนำมาตู้เรียนก็
มือนี้มือนี้ตูด กินให้เต็มที่เลยมือนี้นะ
ตู้อากาศรุ่นแล้วมันเนี่ย ตู้ตัก
ผมใช้มะนาวพ่อมา มะนาวแซ่บแซ่บเลย
บ่
ล้อบอกมะนาวเห็นนะอยู่เพิ่น
ตรงนี้เป็นทุเรียนนะครับขายดีนะครับขายทั้งปีทุเรียนที่สีหอมเนี่ยนะครับ บอกเลยนะครับ
เรียนนะเจ้าเด้อ
อ่ะ
เรียน
โอ้
เพื่อนบ่ เพื่อนบ่เนี่ย
คือ
เรียน แซ่บมาจากญี่ปุ่น ฟอร์มเจแปน
นี่นะครับทุเรียนใครอยากกินทุเรียนมาตลาดสีหอมนะครับ ขายดีแม่ค้าสวย แม่ค้าสวยใจดีขายดีทุเรียนหมอนทองเนี่ย ยิ้มใส่กล้องหน่อย <laughs> มาซื้อแล้วครั้งหนึ่งนะเธอแล้ว ที่แล้วซื้ออยู่นะครับ
ไทย
โอ้แม่ค้างามขนาดเลย โอ้ยเดี๋ยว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 
จะพา
เพิ่นว่าโอ้ เป็นตายานพูดดอกเว้ยมีดเพิ่นว่าโสดทุกคนว่าซั่นเนี่ย
เอา เออ
ดีพอดีโยนโยนทุเรียนใส่เลย
เออ เออ หับได้เอาเงินเอาเลยแล้วบอกข้างข้าง
ทุเรียนปั่นอร่อยดีครับของฟรีนะครับวันนี้เนี่ย ทุเรียนปั่น อร่อยดีครับลุงชา
แล้วเมื่อกี้ลาบเป็ดแล้วอยากเลยน้องไม่อยากเลย
โอ้ยแน่นมาละ
อยากจะนม
แม่
โอ้ยอยากบังนม
มันจะเบิ่งนมเหรอเอาเบิ่ง
แนะนำนะครับใครมาเวียงจันทน์นะครับตลาดสีหอมนะครับมาแล้วไม่เบื่อครับของกินมันเยอะไง มาคราวนี้กินอันนึงมาคราวหน้ากินอันนึงนะครับ
ให้ผู้สาวเลยแม่
เฮ้ย
กับเราไอ้โอ้เดี๋ยวโชคดีโชคดีไอ้
บนห้องเลยบนห้องเลย สาวให้
คนนั่งเต็มเลยนะครับ ตลาดสีหอมนะครับ
ปกติคนนะจะ เป็นห้องเกือบ ห้างนะ คนได้เศร้าเนี่ย
นี่ก็ปิ้งจีนนะครับ คนนั่งเยอะมากเลยนะ อันนี้ก็ผู้สาวสวยนะครับ
เอลิจินนี่นะ
ภาษาเกาหลีไม่รู้ว่าอ่านว่าอะไร
ใส่ไว้น้ำใช้
ตัวนี้คนคน กลุ่มเยอะเหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะฮะ ขนมเกาหลีเนี่ยนะครับ ไม่รู้ขนมเรียกว่าอะไรนะ แล้วเสื้อก็น่ารักดีนะครับ น้ำมะเกี้ยงคั้นสดสด มึงบังกองแค่อย่างวะ โอ้ บักนี่
หัวแต่ว่า
ที่ท้ายผู้สาวสองคนมาบังอีก <laughs> มันชอบบังเลยเนี่ย
ตอนนี้มันมีอย่าง
แล้วเราจะถ่ายผู้สาวนะมาบังนะ <laughs> โอเคครับถ่ายจนหนำใจแล้วนะครับ ตลาดสีหอม
โอ้ห้านเดียวกันกับห้านนั้น